สวัสดีค่ะ ไอริ Habita เลนค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าวันนี้นะคะไอริมาทำศัลยกรรมจมูกครั้งแรกในชีวิตเลย บอกเลยว่าไม่เคยผ่าตัดทำศัลยกรรมที่ไหนมาก่อนเลยนะคะและที่ไอริมาทำจมูกในวันนี้นะคะ เพราะว่าหนูเนี่ยมีความไม่มั่นใจในใบหน้าตัวเอง คือปกติต้องใส่แว่นตาไว้ตลอดเลยเพื่อปกปิดฮัมที่บริเวณจมูกด้านข้างนี้นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ ว่าคุณหมอเนี่ยจะทำหน้าให้ไอริหวานดูเป็นหญิงขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าปกติมีแต่คนชมว่าไอริถอดแว่นแล้วหล่อมากเลยนะคะ วันนี้เราจะสวยแล้วค่ะ ไปกันเจอคุณหมอกัน บ๊ายบาย คุณหมอนะคะเลยแนะนำว่าควรเสริมเป็นเทคนิค open แก้ไขโครงสร้างแบบไร้ซิลิโคน โดยคุณหมอจะตะไบฮัมและกระดูกส่วนเกินที่ปูดนูนออกแล้วยืดผนังกั้นจมูกด้วยเนื้อเยื่อตัวเองด้วย และที่สำคัญค่ะจะทำให้ปลายดูพุ่งสวยแบบปลอดภัย ไร้ซิลิโคนไร้สิ่งแปลกปลอมอยู่ได้ยาวๆตลอดชีวิตเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าหลังทำจะเป็นยังไง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะไอรีก็ครบ 14 วันที่ทำจมูกกับพี่หมอฮีทไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าตัดไหมเนี่ยเจ็บจริงไหมนะคะ เพราะหลายคนบอกว่าน้ำตานี่แบบมาเต็มนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่ามันจะเจ็บไหมมา ค่ะแล้วไว้ครบ1 เดือนนะคะ เดี๋ยวไอรีจะมารีวิวแบบละเอียดยิบให้ดูใหม่เลยตั้งแต่วันแรกที่ทำจนถึงวันที่ 30 เลยนะคะ บ๊ายบาย
ครบ1 เดือนแล้ว feedback จากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้พอเราถอดแว่นถ่ายรูปเนาะ คนก็จะชมว่าแบบเฮ้ยหน้าละมุนขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยค่ะ
ศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตดูแลยากอย่างที่คิดไหมคะ
ไม่เลยค่ะ ก็คือตอนแรกหนูกลัวมากเรื่องการศัลยกรรม เพราะว่าในชีวิตเนี่ยเคยทำอย่างมากก็แค่แบบพวกโบท็อกซ์ fat filler แบบมันเป็นการฉีดเติมเนาะ แต่ไม่เคยแบบลงมีดผ่าเลย การดูแลก็คือเรากลับบ้านไปเราก็แบบชิลอ่ะ ก็คือเหมือนเจ็บเจ็บจริงๆนะ แค่ วันแรก แต่ว่ามันไม่ใช่เจ็บแบบโอ๊ยทรมานจังเลยทนไม่ได้ แต่มันคือเจ็บที่เราแบบทนได้แล้วเราก็จะแบบเรารู้ตัวว่าแบบถ้าผ่านความเจ็บนี้ไปแล้วคือเราจะสวยอะแล้วประมาณไม่ถึง5วันหนูสามารถไปนั่งทานข้าวนอกบ้านทั้งเปลือกได้เลย
อยากบอกอะไรกับคนที่กำลังตัดสินใจจะทำจมูกครั้งแรกบ้างไหมเอ่ย
การศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตทุกคนนะมันต้องมีความกังวลแต่บอกเลยว่าการทำจมูกเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วก็ถ้าตัดสินใจที่แบบเฮ้ยเราอยากสวยขึ้นเราอยากพัฒนาขึ้นทำเลยค่ะ เพราะว่า อย่างแรกเลยนะคะ มันช่วยในเรื่องของการเสริมบุคลิกความมั่นใจจริงๆนะ บางคนก็แบบชอบพูดว่าเฮ้ยไม่ทำงานเกี่ยวกับหน้าตาแบบไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ แต่ว่าความจริงอะในเรื่องของการใช้ชีวิตการถ่ายรูปหรือว่าการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำงานออฟฟิศหรืออะไรต่างๆมันเสริมบุคลิกเราได้จริงๆค่ะ
ประทับใจอะไรใน Lenista Clinic คะ
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือหนึ่งเลยประทับใจตรงที่ว่าคุณหมอมือเบา <laughs> นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดยาชาบอกยาชาเนี่ยคือไม่เจ็บเลยย้ำว่าไม่เจ็บเลย ถ้าถามความเจ็บก็คือเหมือนการฉีดแฟตหรือว่าเจ็บน้อยกว่าฟิลเลอร์ด้วยซ้ำการฉีดยาชาทำจมูกอย่างที่สองก็คือการดูแลของพี่ๆเซลล์ค่ะ ทั้ง Lenista Care ก็คือดูแลติดตามดีมาก แล้วคือแบบบางทีหนูเป็นคนอ่านไลน์ช้าใช่ไหมพี่ Lenista Care ก็คือแบบโทรมาถามเลยว่าเอ้ยน้องคะอาการเป็นยังไงบ้างมีการ follow การดูแลบริการหลังการขายคือแบบค่อนข้างประทับใจค่ะ
<laughs>